สวัสดีครับ เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกท่านครับ มื้อนี้ก็พบกับผมอีกแล้วครับกับ สารพัดช่างแอนนิยายนะครับ มื้อนี้ก็สิเสนอเรื่องนิยายตำนาน จุดเริ่มต้น ของปลาแดกหรือว่าปลาล่านะครับ ทางภาคอีสานเอิ้นว่าปลาแดกนะครับ ภาษากลางเอิ้นว่าปลาร้านะครับ เมื่อหลายร้อยปีก่อนในหมู่บ้านน้อยๆที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง มีชายชราผู้หนึ่ง ชื่อว่าพ่อใหญ่มี เป็นเสาหลักของครอบครัวและเป็นที่เคารพ นับถือของชาวบ้าน และก็มีทิดจอยเป็นลูกเขยนะครับ สองพ่อเฒ่ากับลูกเขยเป็นนักหาปลาที่เชี่ยวชาญนะครับบ่ว่าสิเป็นฤดูใด ฤดูแล้งฤดูฝนฤดู ใดก็ตามแต่ พ่อใหญ่มีกับทิดจอยก็สามารถหาปลา มาทำเป็นอาหารเลี้ยงครอบครัวได้อยู่ ทุกยามนะครับ สองพ่อเฒ่ากับลูกเขยเพิ่นหาปลาหมานว่าเถาะ เช้าวันหนึ่ง ท้องฟ้าสดใสลมเย็นสบายพ่อใหญ่มีกับทิดจอย พายเรือออกไปกลางแม่น้ำโขง ด้วยตาข่ายและเบ็ดที่เตรียมไว้อย่างดี ความชำนาญของพ่อใหญ่มี เฮ็ดให้พวกเขาหาปลาได้หลวงหลาย ทั้งปลาค่อปลายี่สกปลาสร้อยและปลาชนิดอื่นๆ จนเต็มลำเรือ เมื่อพวกเขากลับบ้าน ชาวบ้านใกล้เรือนเคียง ก็ต่างมาซอยแยกปลาขนปลา แล้วก็รับส่วนแบ่งเพื่อนำไปปรุงอาหารในครอบครัวของตนเอง ถึงแม้จะแจกจ่ายชาวบ้านไปมากหลายแล้ว ปลาก็ยังเหลืออยู่จำนวนบ่น้อยนะครับ พ่อใหญ่มีกับทิดจอยจึงตัดสินใจนำปลาบางส่วน ไปเฮ็ดเป็นปลาแห้งนะครับตากแห้งเฮ็ดปลาย่างแน่ แต่ถึงจังสั่น ปลาก็ยังเหลืออยู่ตั้งหลายนะครับ พวกเขาก็พยายามคิดหาวิธีเฮ็ดจังไดจังสิ เก็บปลาไว้กินได้โดนๆซึ่งปกติแล้ว ซึ่งปกติแล้ว ปลาแห้ง จะเก็บไว้ได้กินเพียงบ่กี่เดือนเท่านั้น เพราะว่า ถ้าเกิดกินบ่ทันก็สิกลายเป็นขึ้นล่าขึ้นหยังไป สองพ่อเฒ่าลูกเขย ก็เลือกปลาที่เหลืออยู่พลิกไปพลิกมา ซอยกันคิดนะครับว่าสิเฮ็ดจังใดดี แต่ก็บ่มีวิธีทางที่สิเฮ็ดได้นะครับ ขณะทั้งสองกำลังครุ่นคิดอยู่ ปลาค่อตัวใหญ่ตัวหนึ่งนอนแน่นิ่งอยู่บน แคร่ไม้ไผ่ กลับกระเด็นลงไป โดยที่พวกเขาบ่รู้ตัว เข้าไปในกระท่อเกลือที่ตั้งอยู่ใต้ถุนบ้าน ปลาค่อตัวนั้น กระจมลงไปในกลองเกลือ โดยที่พ่อเฒ่ากับลูกเขยบ่ทันได้เห็นนะครับ เวลาผ่านไปเรื่อยๆจนครบปีหนึ่ง เกลือที่ใส่ปรุงอาหารอยู่เทิงบ้าน ก็เบิดลง พ่อใหญ่มีจึงสั่งให้ทิดจอยลูกเขย ลงไปยกกระท่อเกลือใบใหญ่ ที่อยู่ใต้ถุนบ้านขึ้นมา เพื่อใส่ในประกอบอาหารต่อไป เมื่อทิดจอยลงมาใต้ตารางบ้าน สายตาของเขาก็เห็นกับกระท่อเกลือใบนั้น เขาสังเกตว่ามีสิ่งผิดปกติและก็มีกลิ่นแปลกๆลอยออกมา เขาจึงชะโงกคอไปเบิ่ง กลิ่นนั่นจะว่าเหม็นก็บ่เหม็นสิว่าหอมก็บ่แม่น ทิดจอยจึงมองเข้าไปในกระท่อเกลืออย่างละเอียด และเขาก็ต้องตกตะลึงเมื่อเห็นว่ามีปลาค่อตัวใหญ่ตัวหนึ่งนอนอยู่ในนั้น สภาพของปลาค่อตัวนั้นเกือบใกล้เคียงกับปลาปกติ มันยังคงมีรูปร่างครบถ้วน รอบๆตัวมีน้ำสีเทาขุ่นๆผสมกับสีแดงเข้ม คล้ายน้ำเกลือ ด้วยความสงสัยทิดจอยจึงลองดมกลิ่นไกลๆอีกครั้ง แล้วเขาก็รู้สึกถึงกลิ่นที่แปลกใหม่ชวนค้นหา เขาจึงยกกระท่อเกลือ ขึ้นไปบนบ้าน เพื่อให้พ่อใหญ่มีเบิง เมื่อพ่อใหญ่มีเห็นปลาช่อนในกระท่อเกลือ ก็แปลกใจบ่แพ้กัน ปลาตัวนี้คือจังบ่เน่าเลย กลิ่นของมันก็แปลก บ่เหมือนปลาเน่า สภาพน้ำรอบๆก็บ่เหมือนน้ำเน่าพ่อใหญ่มีก็เลยบอกทิดจอย ลองดังไฟปิ้งปลาตัวนี้เบิ่งดู ว่ามันสิกินได้บ่ เมื่อปลาช่อนถูกปิ้งจนสุก กลิ่นหอมเย้ายวนกระจายไปทั่วบ้าน ทิดจอยอดบ่ได้ที่จะลองซิมเบิ่งจักคำ ผลลัพธ์ที่ได้นั่น ทำให้เขาประหลาดใจ ปลาค่อตัวนี้มีรสชาติที่บ่เคยพบเห็นมาก่อน เข้มๆมันๆหอมๆอยู่ในปาก มีกลิ่นเฉพาะตัวเล็กน้อย ซึ่งเฮ็ดให้มัน มีรสชาติที่แซ่บนัวอย่างบ่น่าเชื่อเลย พ่อใหญ่มีกับทิดจอย สองพ่อเฒ่าลูกเขย ก็ตระหนักได้ว่าพวกเขาได้ค้นพบวิธีถนอมปลา แบบใหม่โดยไม่ได้บังเอิญ นั่นก็คือการหมักปลาด้วยเกลือ ซึ่งจะสามารถเก็บไว้ได้นานข้ามปีข้ามเดือน ข่าวการค้นพบวิธีหมักปลาแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็ว ชาวบ้านต่างก็พากันมาขอสูตร และขอให้พ่อใหญ่มีกับทิดจอย สอนวิธีการทำปลาแดกให้ พวกเขาต่างนำปลาที่หามาได้ หมักตามวิธีและได้เรียนรู้จากพ่อใหญ่มีกับทิดจอย ปลาแดกปลาร้ากลายเป็นอาหารประจำครัวเรือนของชาวชนบท ทุกหลังคาเรือนในละแวกนั้น ซอยให้ทุกคน มีโปรตีนและก็มีอาหารสำรองไว้กินตลอดปี บ่ว่าจะเป็นฤดูใดก็ตามแต่ จากนั้นเป็นต้นมา ปลาแดกปลาร้า ก็กลายเป็นอาหารสำคัญที่สะท้อนถึงภูมิปัญญาของชาวบ้านริมฝั่งแม่น้ำโขง ทุกครั้งที่มีการทำปลาร้าหรือปลาแดก ชาวบ้านจะระลึกถึงเรื่องเล่าของพ่อใหญ่มีและทิดจอย ผู้ค้นพบวิธีถนอมอาหารด้วยความบังเอิญและคิดสร้างสรรค์ และนี่คือตำนานที่เล่าขานกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เกี่ยวกับต้นกำเนิดของปลาแดกหรือว่าปลาร้า อาหารพื้นบ้านอีสานที่ยังคงเป็นที่รักและภาคภูมิใจของชาวอีสาน และชาวลุ่มน้ำโขง มาจนถึงทุกมื้อนี้ เรื่องเล่าก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ครับเป็นนิยายเป็นนิทานสั้นๆก็หวังว่า เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านก็คงจะชื่นชอบกันนะครับ เอาไว้มื้อใหม่ค่อยพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ